สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Divaz Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับตัว คลิปโตบอม ของเรานะครับ วันนั้นที่เราเปิดไป ไอ ดี หนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ไอ ดี นี้ครับ ที่เป็นตัว Super Rare ตัว สอง ตัว แล้วก็ Rare หนึ่งตัว เราเปิดไปเมื่อ ห้า วันที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเช็คให้ดูว่ารายได้ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้เราเปิดมา ห้า วันแล้วนะครับ ตัวรายได้ของเราตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า เหรียญ เก้าสิบแปด ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ถือว่าใช้ได้ในระในอยู่ในระดับที่โอเคเลย หลังจากนั้นพอเราเปิดตัวนี้ผ่านไปวันหนึ่ง เรามาเปิดอีก ไอ ดี หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ไอ ดี นี้ ซึ่งพอเราเปิดตัวนี้เราได้เป็นแรสามตัวครับ แล้วก็ Epic ตัวหนึ่งนี่ ตัวเนี้ยเราก็ได้ได้อยู่ที่ สี่สิบ เหรียญแล้ว เห็นปะหลังจากนั้นเรามาเปิด ไอ ดี นี้ต่อ ปึ๊บ เราได้ Super Rare สองตัว ที่เหลือก็ Common หมดเลย ไอ ดี นี้ก็รายได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าหก ก็ไม่ได้ขี้เหร่ หลังจากนั้นเราผ่านมาอีก สองสาม วัน เราเปิดตัวนี้ครับ เมื่อประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์ อ๋อ ไม่ใช่ เราเปิดอันเนี้ยวันเสาร์ เสาร์ที่แล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าน่าเสียใจหน่อย เราไม่ได้อะไรเลย นอกจาก common อย่างเดียว ก็รายได้ก็จะช้าหน่อย แต่ถามว่าก็ ก็ยังดีครับ ปล่อยมันไปเรื่อยๆ แล้วกัน ตัวนี้ได้อยู่ที่ เก้าจุดหก อันนี้ได้เฉลี่ยอยู่ประมาณที่สักวันละสามมั้ง ใช่ใช่ประมาณนี้ โดยเรทของตัวตอนนี้นะครับ เจ้าเหรียญ Bcoin ตอนนี้มันจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเก้า อ่ะ ตีซะ เจ็ดสิบเก้า เหรียญ เราจะคำนวณรายได้ของสี่จอของเราเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำนวณตัวนี้ สี่สิบห้าจุดเก้าหก เราคูณด้วย สี่สิบห้าจุดเก้าหก ไม่เอาดีกว่า ต้องใช้ สี่สิบห้าจุดเก้าหก เอาไปบวกก่อน สี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง บวกด้วย สามสิบสี่จุดเก้าหก บวกด้วย เก้าจุดหก รวมแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญเนาะประมาณนี้ แล้วก็คูณด้วยเหรียญประมาณสักเจ็ดสิบเก้าบาท ปั๊บ ตีเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเก้า บาท ใช้เวลารวมๆห้าวัน อืมผมถือว่ามันก็ก็โอเคอยู่นะ ในคุ้มอยู่ ว่า ไม่ได้ขี้เหร่อะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการเคลมเหรียญกันแล้วกันนะครับ ว่ามันต้องเคลมยังไง อันนี้ก็เป็นการลองครั้งแรกเหมือนกัน <coughs> ก็กดตรงนี้ครับ เคลมไปเลย โอ้แต่ก็ต้องใช้เวลารอเหมือนกัน <coughs> ระหว่างรอเราก็ทำอย่างอื่น <laughs> โอเค ได้เหรียญมาแล้วครับตอนนี้ เห็นจำนวนนี้ไหมครับ สี่สิบเก้าจุด แปดเจ็ด ได้มาแล้ว เราก็จะเคลมหน้าจอนี้ต่อ เห็นไหมครับ มันจะโดนหักไปประมาณหนึ่ง อ่า โอเค ตัวนี้ยังเคลมไม่ได้ ต้องรอก่อน คือง่ายๆ ถ้าอย่างน้อยเรามีอยู่ สี่สิบ เนาะ เราจะโดนดึงไปละ หนึ่ง Bcoin เหลือ สามสิบเก้า แล้วเราจะโดนฟรีอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ ส่วนหนึ่ง ถามว่ายอมรับได้ไหม ก็ ก็ต้องยอมรับ เพราะมันเป็นค่าธรรมเนียมของตัว ตัวเหรียญของมันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้เหรียญมาแล้วครับ เหรียญเราไปดูที่ MetaMask เห็นไหมครับว่าเหรียญตัวนี้เข้ามาแล้ว เราก็สามารถนำเหรียญตัวนี้ครับ ไปที่ PancakeSwap เข้าไปที่จอห์น PancakeSwap เสร็จแล้วก็ เลือกที่ Exchange แล้วก็เลือก Bcoin ตัวนี้ วับ เราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการ แต่ผมผมอยากให้เป็นของผมเป็น ยู เอส ดี ที ดีกว่า เพราะตอนนี้ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันก็กำลัง มันมีความเสถียรมากกว่า แลก ยู เอส ดี ที ทิ้งไว้ดีกว่า นี่ ปั๊บ จากนั้นก็เริ่มสวาปเหรียญไปเลย กด add ยู เอส ดี ที เข้า MetaMask ด้วย add token ไป ปั๊บ อ่า ตอนนี้ Bcoin ของเราก็แปลเป็น ยู เอส ดี ที แล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องเอาตัว ยู เอส ดี ที ของเราเนี่ยครับ ส่งเข้าไปที่ Binance ของเรา ก็คือเราจะต้องไปเอารหัสโค้ดของ Binance เราเนี่ยครับ เข้ามา เราต้องเข้ามาดูที่ Fiat and Spot นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเราต้องกดดูที่ Deposit นะครับ ของตัว ยู เอส ดี ที ของเรา เราก็ดูว่าเชนที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยเป็นเชนไหน ก็คือ บี เอส ซี Binance Smart Chain นะครับ มันก็จะมีเลขกระเป๋าอยู่ ให้เราทำการ Copy กระเป๋านี้ ไปวางใน MetaMask ตัวช่องที่เราจะส่งไปปึ๊บ มันจะถามว่าเราส่งเท่าไหร่ เราก็ส่งไปเลย หนึ่งหนึ่งแปด เน็กไป มันก็จะกินค่าธรรมเนียมเรา ตามนี้ตามนี้ เราก็ confirm ไปเลย เท่านี้มันก็จะเท่ากับว่ามันจะส่ง ยู เอส ดี ที จาก MetaMask ครับเข้า Binance เห็นไหม ตอนนี้ ยู เอส ดี ที เราถูกตัดออกจาก MetaMask มาแล้ว เราก็มาทำการเช็คในตัว Fiat and Spot อ่า ตอนนี้เราได้มาแล้วครับ ยู เอส ดี ที ปั๊บ ตรงนี้ เราก็ให้ไปทำการขายแบบ พี ทู พี